แบ Bearberry หมีจอมเปลือง แบ ตอน เกลือ แบ Bearberry ทำอะไรอยู่อ่ะ วันนี้กล้วยกล้วยกับจิ๊บจิ๊บกลับช้าหน่อยนะ มีไปทัศนศึกษากับที่โรงเรียน Bearberry อยู่คนเดียวได้มา แบแบ ถ้าหิวก็หาอะไรกินไปก่อนได้เลย จิ๊บจิ๊บไปก่อนนะ กล้วยกล้วยก็ไปด้วย bye bye แบแบ แบแบ แบ เคล็ดลับความอร่อย ไม่ใช่อะไรที่ไหน ก็นี่ไง เกลือ และท่าเท่ๆ
แบแบ แบแบ แบ แบแบแบ แบแบแบ
โอ้ย หิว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 ตารางแน่นจนไม่มีเวลาให้แวะกินอะไรเลยอะ
เฮ้ย จิบจิบจะเป็นลม
ฮะ โหยดูสิ เหมือนฟ้าประทานอาหารให้เราเลย น่ากิน
น่าจะเป็น Bearberry มากกว่านะ ดูจากสภาพครัวแล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณแล้วนะ ที่อุตส่าห์เตรียมไว้ให้เรา น่ารักสุด
ๆ น่ากินซะด้วยสิ งั้นกินเลยนะ
กินเลย
สเต็กแช่เกลื ชัดๆเค็มปีเลย น้ำอะไรเนี่ยนี่มันน้ำทะเลหรือเปล่าเนี่ย
น้ำอะไรเนี่ย
ลิ้นจิบจิบพังแล้ว ฮะ ไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไมทุกอย่างถึงเค็มขนาดนี้ แบ่แบ่ ใช้เกลือหมดบ้านเลยไปซื้อมาเพิ่มอีกเหรอ แบ่แบ่ แบ่ แบ่ ขอบคุณ Bearberry ที่ตั้งใจทำอาหารให้ แต่กล้วยกล้วยอิ่มแล้วได้ไหมอ่ะ ตอนทำ Bearberry ได้ชิมบ้างหรือเปล่า แบ่แบ่แบ่ งั้นลองชิมดู แบ่แบ่ แบ่แบ่ เป็นไงล่ะเค็มไหมล่ะ แบ่แบ่แบ่ ตอนแรกที่ทำอร่อยก็เพราะไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้อะดิ ใช่แล้ว แล้วเกลือก็ไม่ได้เหมาะกับการใส่ในอาหารทุกอย่างหรอกนะ ใส่เยอะแยะขนาดนี้เสียดายจริงๆ กว่าจะได้เกลือมาสักเม็ดยากมากเลยนะ รู้ไหมเกลือทำมาจากอะไร Very easy berry มากๆ เกลือก็ทำมาจากน้ำปลาเอาไปเป่าให้แห้งแล้วทาสีขาวไงล่ะ ผิด ไม่ใช่ซะหน่อย แล้วใครอยากรู้บ้างว่าทำมาจากอะไร อยากรู้แซ่ งั้นไปดูกัน Easy Cat ถึงแล้ว ที่นี่นาเกลือต้นกำเนิดเกลือทะเลหรือเกลือสมุทรเจ๋งหมี ที่นี่มันเหมือนนาข้าวเลยแต่ทำไมมีแต่น้ำโล่งๆเงี้ยล่ะ นาเกลือคือพื้นที่สำหรับผลิตเกลือแบบภูมิปัญญาชาวบ้านจะเป็นที่ที่ติดกับทะเลและดินก็มีคุณสมบัติที่ขังน้ำไว้ไม่ให้ซึมหายไปได้ กล้วยกล้วยว่าต้องเป็นดินเหนียวแน่ๆใช่แล้วก่อนอื่นเราต้องทำพื้นที่นาเกลือก่อนปรับดินให้เรียบและแน่นเป็นแปลงๆ แต่ละแปลงก็ยกขอบสูงขึ้นมาแบ่งพื้นที่เป็นช่วงๆเพราะแต่ละขั้นจะมีหน้าที่สำหรับการจัดการเกลือที่แตกต่างกันโห แค่เตรียมแปลงนาก็เหนื่อยแทนแล้วอะพอจะเริ่มทำนาเกลือก็จะปล่อยน้ำทะเลเข้านาขังก่อนจากนั้นก็ถ่ายน้ำไปมาระหว่างแปลงให้น้ำระเหยเพิ่มระดับความเค็มของน้ำไปเรื่อยๆ ว้าวต้องถ่ายน้ำไปมาน่าสนุกจัง แบ่แบ่แบ่ แล้วก็ปล่อยน้ำเค็มตากแดดให้ตกผลึกประมาณ 15-30 วัน ที่สำคัญคือฝนต้องไม่ตกนะจะได้ตกผลึกเป็นเกลือเร็วๆนาเกลือก็เลยจะเริ่มทำหลังฤดูฝนไงล่ะถ้าฝนตกก็ต้องรอต่อไปอีกสินะโธ่
พอตกผลึกเป็นเกลือแล้วก็เก็บเกลือโดยใช้ลั่วเดินเกลือมาแซะแผ่นเกลือและลากเพื่อให้แผ่นเกลือหลุดจากพื้น จากนั้นก็ทำกองเกลือให้เป็นรูปพีระมิดเพื่อสะดวกเวลาขนย้าย โดยจะย้ายเกลือออกจากนาด้วยการหาบไปเก็บไว้ในยุ้ง มามะ Bearberry มาช่วยกัน แบ่แบ่แบ่ ดีมาก ถ้าช่วยเสร็จแล้ว จิ๊บจิ๊บจะพามาดูการผลิตเกลือสินเธาว์อีก โอเค แล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ย เกลือสมุทรจะทำจากน้ำทะเล ส่วนเกลือสินเธาว์จะทำมาจากดินหรือน้ำชะดินใต้พื้นดินยังไงล่ะ ขั้นแรกเตรียมน้ำเกลือดิบ ใช้น้ำบริสุทธิ์อัดฉีดลงไปละลายชั้นเกลือใต้ดินลึกประมาณ 300 เมตร ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง น้ำเกลือดิบที่ได้จะมีความบริสุทธิ์มาก แจ่มหมี ท่อยาวมากเลย จากนั้นก็ส่งน้ำเกลือดิบไปถังพักให้ตกตะกอนสิ่งสกปรก ปล่อยตะกอนก้นถังทิ้งไป แล้วค่อยส่งน้ำเกลือบริสุทธิ์ไปเคี่ยวในหม้อเคี่ยวเกลือด้วยความร้อน 120 องศาเซลเซียส น้ำจะระเหยออกไปกลายเป็นไอน้ำ แบ่แบ่แบ่ จะผลิตแค่เกลือเม็ดเล็กๆ ต้องมีขั้นตอนขนาดนี้เลยเหรอ ส่วนน้ำเกลือจะมีเม็ดเกลือเล็กๆ ไหลลงสู่ด้านล่างของหม้อเคี่ยว เม็ดเกลือที่ได้จะมีน้ำเกลือผสมอยู่ด้วย จากนั้นก็เข้าเครื่องสะบัดแห้ง ส่งไปตามสายพานไปเติมสารไอโอดีนช่วยป้องกันโรคคอพอก แล้วถึงส่งไปเข้าเครื่องอบแห้ง แล้วก็ส่งเกลือคุณภาพไปใส่ขวด และส่งมาให้เราได้กินกัน กว่าเกลือจะมาถึงมือพวกเราใช้เวลานานมากเลย แบ่แบ่แบ่ ไม่ใช้เปลืองก็ดี อาหารจะได้ไม่เค็มปีแบบนั้น กินเค็มๆเนี่ยไม่ดีเลยนะ เสี่ยงเป็นโรคแย่ๆเลย ทั้งโรคหัวใจ ความดัน ไตวาย โรคอ้วนด้วยนะ เข้าใจไหม เข้าใจครับ แบ่แบ่แบ่ แบ่แบ่แบ่ ว้าว เชฟ Bearberry เท่สุดๆ โห เหมือนเชฟตัวจริงเลยอะหอมน่ากินมากงับงุ่ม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  แบบแผลบแผลบแผลบมา อร่อย สุดๆแบะแบะแบะ ใส่เกลือแต่พอดีอาหารก็อร่อยแบบนี้ไง แบบนี้แหละ เยี่ยมที่สุด